ชี้เห็ดสิไหนไหนเห็ด
ชี้แบบ
ไหนเห็ดเรา พาน้องพอดกับน้องโตโน่มาเล่นสวนครับ มาดูเห็ดนี่เห็ดเราสวยๆพอดพอดมาจับสิ จับไหม จับจับ
จับ
<laughs> จับสิโอ้มีแต่ดอกงามๆครับพุทธะ
เออ
<laughs> ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยว แต่ดอกงามๆมันบานแล้วครับ พา ลูกๆมาเบิ่งครับ สวนเห็ด มือว่านนี่เก็บไปแล้วครับกับละโงกสมละโงกแดง
เพราะว่ามีเห็ดตรงนู้นด้วย
เก็บไปเลย พัดเดินมานี่เลยระวังตัวโน้นระวังเหยียบตรงนี้ด้วย
เพราะว่ามีเห็ดตรงนั้นด้วย
เดินอ้อมเดินอ้อมเดินอ้อมพาน้องเดินอ้อมลง นี่ดอกน้อยๆครับมามาดูมาดูมาดู
มีเห็ดตรงนั้นด้วย
ไหนไหนไหนเห็ดตรงไหน อืม อู้ตรงนี้หลายดอกเลย
ระวังเหยียบ เพราะถอดรองเท้าทำไม
มันมีมันมีหอยมาอู้ เพื่อนๆดู ขึ้นไหม กูด่ะ แต่ว่าดอกมันใหญ่ครับมันมามันเกิดมันเกิดข้างนอกนะครับ กูด่ะไข่กับไรครับกูด่ะ
เพราะอย่า
แต่ว่าดอกหน่อยๆนึงครับ
อย่าเหยียบเอ๊ะเอ๊ะ
เห็ดเห็ดลูกเห็ดเห็ดขึ้นไหมกับไรครับ เดี๋ยวดูสิดูสิ อันนี้น่าจะเป็นหอยทากมากินนะเนี่ย โอ้กินมากกินได้เสย โอ้หลายดอกอยู่ด้วยเพื่อนๆกูละเป็นนานเลย หอนเอามันขึ้นเนาะ ว่า ระวังเหยียบนะลูกระวังเหยียบนะ
ฮึบระวังระวัง
<laughs> ชี้สิชี้สิ เห็ดบ้างเนี่ยอันนี้นี่เห็ดเห็ดนั่งลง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 ชี้เห็ดสิ เดี๋ยวได้จะให้ชี้เห็ดโอ้ไข่หน่อยๆมันมันขึ้นน้อยๆหนึ่งครับตะเมาะเต็มแม่ อ่า นั่นน่ะ
เอ็ม
สนุกเหรอ
เอ็
เห็ดเห็ด มันโดนหอยกินลูก
เอ็ม
เออ หอยมันมากินเห็ด โอ้พี่โนก็หาพี่โนชี้สิ เออเห็ดโอ้โห สวนเห็ดสวนเห็ด
เออ
เออเห็ดละโงกลูก
นี่โอ้
เออตัวน้อยอย่าอย่าพึ่งนะอย่ามันเดี๋ยวมันจะหักนะลูก
เปิดดูเฉยๆโต๊ะปิดไว้แบบเลย
โอเค ไม่ปะปะกลัวมันหัก โอ้ เดินลงไปเล่นตรงนั้นไปเดิน
มันบังไว้อะ
โอเค
โต๊ะก็เลยเอาบังไว้แบบ
โอเค
กลัวพายุเข้ามันจะ
ไป ไปพาน้องเดินลงไปดูเขาทำสวนไปพัดพัดไปเลย เอาบายบายก่อนบายบายกล้องก่อนบายบายทุกคนเลย
บ๊ายบาย
บายบาย